สวัสดี Z Investor ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้มีซิกประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็เป็นวันพุธแล้วนะครับ กลางสัปดาห์ สองวันที่ผ่านมาไม่ได้เจอกันต้องขอโทษด้วยพอดีป่วยนะครับ โอเค สำหรับเช้านี้นะครับ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาฟังบีฟกันสั้นๆ และเอาเวลาไปเทรดไปกันเลยครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ก่อนที่จะมาพูดถึงดัชนีตามที่เราจะมาสรุปกันเป็นประจำเนี่ยนะ ขอข้ามไปเลยแล้วกันวันนี้มาเริ่มกันที่ Bitcoin ดีกว่ากับข่าวนี้นะครับ Bitcoin นะครับ ต้องบอกงี้ว่า เอ่อ เมื่อวันก่อนนะ คืนก่อน ถ้าใครได้เทรด Bitcoin ก็คงจะเห็นว่าราคาร่วงลงมาเหลือ สี่หมื่น กว่าเหรียญ แล้วก็เช้านี้มีการกระโดดกลับขึ้นไปเหนือ ห้าหมื่น เหรียญอีกครั้ง Support from ARK นะครับ อ่า นักลงทุนชาวไทยทุกท่านอาจจะคุ้นหูกับกองทุนกองทุนหนึ่งที่ชื่อว่า ARK Investment นะครับ ซึ่งเป็นกองทุนที่โด่งดังขึ้นมานะครับ เพราะมีนโยบายการลงทุนที่น่าสนใจ ลงทุนในอนาคต ในหุ้นเทค ในอะไรที่มันล้ำๆแห่งโลกอนาคตนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนว่า เขาก็มีมุมมองหนึ่งเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีที่นะครับ ก็เขาออกมาพูดนะครับ ผู้จัดการนะครับ หรือผู้จัดการกองทุนนั่นแหละนะ ออกมาพูดว่า คุณเคที่วูดนะครับ ออกมาพูดว่า very positive on Bitcoin happy to see นะครับ correction here เอาง่ายๆคือฉันรู้สึกดีมากเลยนะ ที่เห็น Bitcoin ลงมาพักฐานลงมาย่อนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นพอเจออย่างนี้เข้าไปครับ Bitcoin วันนี้นะ ก็เลยเป็นหนึ่งในตัวเช้านี้มี สัญญาณของเราเลยนะครับ Bitcoin วันนี้มุมมองคือ buy นะครับ ถามว่าเป็นเพราะ ARK ออกมาพูดแล้วผมเลยมองเชียร์ buy หรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ซะอย่างนั้นนะ ผมมองว่าในเชิงเทคนิคเนี่ย ตัว Bitcoin นะครับ น่าขึ้นอยู่แล้ว เนื่องจากว่าย่อลงมาพักฐานนะครับ และในเชิง time frame day หรือ เอช สี่ เนี่ย เอช สี่ ก็คือ อาร์ เอส ไอ oversold ไปแล้ว แล้วก็เด้งกลับขึ้นมา อ่า time frame day อาร์ เอส ไอ ก็กำลังมาอยู่กึ่งกลาง มี moving average มารองรับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในมุมมองคือ buy เก็บสั้นนะครับ สำหรับวันนี้ Bitcoin อ่า โซนไหนที่เข้าหรอ สี่เก้าหกหนึ่งหนึ่ง จนถึง สี่แปดห้าสามศูนย์ โซนนี้นะครับ หรือจะเข้าเลยก็ได้นะ เพราะว่าเป้าเนี่ยผมแนะนำสั้นๆแล้วกันเป็นเป้าปิดก็คือ ห้าสองหกหนึ่งแปด เหรียญนะครับ สำหรับ Bitcoin วันนี้นะ มากันตัวแรกเลย น่าสนใจ มา ทีนี้กลับไปกันหน่อย สำหรับไปดูภาพของดัชนีนะครับ เมื่อวานกันบ้าง ดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี NASDAQ ปิดแบบ mix นะ โดยที่ดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี เนี่ยปิดบวกได้ ส่วน NASDAQ เทขายไม่น่าแปลกใจ หุ้นเทคตอนนี้โดนเทขายเรื่อยๆ ทำให้ NASDAQ ร่วงนะครับ ส่วน เอส แอนด์ พี เนี่ยอยู่กึ่งกลางเนาะ มีบริษัทใหญ่ๆรวมกัน อาจจะมีเทคบ้างไม่เทคบ้าง ก็เมื่อวานได้อานิสงส์บวกไปจากการพูดของคุณพาเวล ดาวโจนส์อันนี้บวกมาอยู่แล้วยืนค้ำอยู่ได้ดัชนีเดียวเลยนะครับ ไม่ค่อยลบบวกมาหลายวัน เดี๋ยวค่อยมาบอกกันว่ายังไง ต่อมาในส่วนของยุโรปกันบ้าง ยุโรปก็ปิดแบบ mix นะครับ โดยส่วนใหญ่ปิด mix นะ บางตัวยืนได้ บางตัวย่อ บางตัวโดนเทขาย พอมาเอเชียของเราว่างเช้าวันนี้นะครับ ก็โดยรวมแดงกันทั้งกระดานนะครับ เทขายตามกันมาทุกตัวเลยนะ โอเค ถ้าไปดูในส่วนของดัชนีฟิวเจอร์กันบ้างตอนนี้ทั้ง สาม ตัวนะครับ ดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี และ NASDAQ เข้าสู่แดนลบเรียบร้อยแล้ว ผมไปดูกราฟมาให้แล้วนะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นการพักฐาน เพราะฉะนั้นเกิดได้ สอง แบบ คือร่วงต่อนิดนึง หรือมีการเด้งขึ้นได้ในช่วงตลาดอเมริกาเปิดนะครับ เดียวกันเลยกับโซนยุโรปเหมือนกันนะ จะทรงเดียวกันเลยนะ เอเชียบ้านเราก็จะเป็นทรงตามเขาไปนะครับ ลบก่อนวันนี้ไม่แน่ว่าก็เดี๋ยวดูทรงอีกทีนึงนะครับ ว่าจะพักฐานอะไรยังไงกัน โอเคสำหรับข่าวที่น่าสนใจนะครับในตารางเนี่ยก็ต้องบอกว่า ในส่วนของเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนนะครับในช่วงนี้จะเห็นว่าเงินปอนด์ขึ้นสูงแบบขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นไม่หยุดขึ้นอะไรขนาดนั้นนะก็ต้องบอกว่าเงินปอนด์ใกล้จะมาถึงจุดสิ้นสุดทางเลื่อน ใช้คำนี้ คือขึ้นมาเยอะมากแล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นผมดูจากหลายๆคู่นะครับ ตระกูลเงินปอนด์ต่างๆเนี่ยคู่ G ต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยมัน overbought มาไม่รู้จะยังไงละ ไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น time frame week day หรือจะเป็น time frame เอช สี่ ต่างๆ overbought อยู่แล้ว บวกกับเมื่อวานนะครับ ก็ไม่ใช่เมื่อวานสิ ต้องบอกว่าพอเป็นอย่างเงี้ย overbought กันมาเรื่อยๆนะครับ ทุกคู่เลย ก็คิดว่ามาถึงจุดที่น่าจะเรียกว่าเกือบสุดแล้วแหละนะครับ อาจจะขึ้นต่อได้อีกนิดนึงนะ แล้วก็อาจจะต้องลงมาย่อพักตัวได้ละอ่ะทีนี้ถามว่าปัจจัยที่ผ่านมาเงินปอนด์ทำไมมันแข็งมาเรื่อยๆ ก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆนะ ไม่ได้มีปัจจัยแบบตุ้มต้ามขนาดนั้น แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็ค่อยๆมีตัวเลขต่างๆที่ประกาศออกมา แล้วมันก็ทยอยทยอยดี อย่างตัวเมื่อวานเองเนี้ยนะครับ อ่า average earning เนี่ยครับ ก็คืออัตราการค่าจ้างแรงงานรายชั่วโมงอ่ะ ก็คือดีกว่าคาด แถมไม่พออัตราการที่คนจะมาเคลมว่างงานก็น้อยกว่าคาด ใช่ไหมสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันก็ยิ่งเสริมทำให้ในเชิงเทคนิคขึ้นอยู่แล้ว ปัจจัยพื้นฐานเข้ามาเสริมอีกก็ยิ่งขึ้นอีกนะครับ ใครเทรดคู่ปอนด์ก็อยากจะให้ทุกคนระมัดระวังนะครับ มี money management เสมอเนาะ เพราะว่าเวลาดอลลาร์มันโหดมากจริงๆนะ นี่คือสิ่งที่เตือนย้ำเสมอนะครับ โอเค และต่อมานะครับ เมื่อวานเนี่ย consumer confidence ในส่วนของอเมริกานะครับ ก็ออกมาดีกว่าคาดการณ์ซึ่งนะครับ พอเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็เป็นตัวเลขที่ดีนะ ที่ทำให้เสริมกับทางประธานธนาคารกลางออกมาพูดว่า เอ้ย เออ เขามองว่า จี ดี พี ปีนี้ครับ มีโอกาสที่จะ ย้อนกลับมาดีขึ้นถึง หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับ เนี่ยเขาดู จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้พอตัวเลขสัญญาณต่างๆมาเริ่มกลับมาดีบวกกับโควิด มีการเรียกว่าฉีดวัคซีนที่กว้างขึ้น มีการซื้อโดสที่จะฉีดวัคซีนให้คนทั้งประเทศแล้วนะครับ มันก็เป็น sentiment เป็นสัญญาณ เป็นความเชื่อมั่นที่ดีของตลาดนะครับ คนก็เลยรู้สึกว่า เออ น่าสนใจละ ตลาดที่จะกลับมาลงทุนในตลาดหุ้นนะ ก็อานิสงส์ก็ไปอยู่ เอส แอนด์ พี กับดาวโจนส์นะครับ ที่เป็นธุรกิจที่จะได้ประโยชน์จากการอัดฉีดเงินกระตุ้น ของคุณอของทางรัฐบาลนะครับ ของคุณไบเดน ทีนี้ในส่วนของคุณพาเวลที่พูดเมื่อวานเนี่ย ถามว่าเป็นยังไงบ้าง เนื้อความหลักๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่ที่น่าแปลกใจไปนักนะครับ ก็คือเฟดยังคงมองว่าเงินเฟ้ออยู่ห่างไกล หลายๆคนจะเริ่มคิดว่าอุ๊ยเศรษฐกิจกลับมาดี เริ่มร้อนแรงเงินเฟ้อจะมาเร็วเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อยับยั้งหรือเปล่า ไม่ใช่ เขายังมองว่ามันอีกห่างไกลอีก long way นะเขาใช้คำนี้อีกห่างไกลกว่ามันจะขึ้น นะครับ เพราะเขาก็ยังคงเน้นว่ายังไงก็ได้ ยังไงก็ได้ให้อัตราการว่างงานน้อย ให้คนมีงานทำให้มากที่สุดก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินเฟ้อยังอีกห่างไกล ยังไม่ต้องกลัว ยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นเรื่องหลักๆของเฟดออกมาพูด เขาก็ยังคงซื้อพันธบัตรอยู่นะครับ ยังคงมองว่าเงินเฟ้อไปได้ไกล งั้นแปลว่าอะไร แปลว่ามันก็จะ เด้งมาโดนทาง ยู เอส Dollar Index ที่ในระยะยาวนะครับ มองกันยาวๆเนาะ ก็จะมีโอกาสร่วงลงต่อได้ในระยะยาว อ่ะ โอเค ทีนี้ปัจจัยข่าววันนี้มีอะไรน่าสนใจไหม ก็ต้องบอกว่าในตารางเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ อาร์ บี เอ็น แซด ก็คือสกุล เอ็น แซด ดี นิวซีแลนด์ ออกมาประกาศอัตราดอกเบี้ยในช่วงเช้าวันนี้ตอน แปดโมงเวลาบ้านเรานะครับ ก็ออกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาดการณ์นะครับ แต่ว่าก็ส่งผลทำให้นิวซีแลนด์เนี่ยไปอยู่หัวตารางเลยแข็งขึ้นมาในเช้าวันนี้ พอไปดูกราฟก็มีการพุ่งขึ้นมาพอสมควรนะ ก็ถ้าใครเทรดแล้วอยู่ในทางที่ถูกต้องก็ยินดีด้วยนะครับ อ่ะ แต่สำหรับว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจต่อ ก็จริงๆตอนสามทุ่มมีรายงานการประชุมของธนาคารกลางอังกฤษออกมาก็เดี๋ยวมาดูกัน อาจจะไม่ได้ส่งผลกับกราฟทันทีนะ แล้วก็จะมีคุณพาเวล testify นะครับ ก็เป็นประจำอยู่แล้วที่เขาจะทำเป็นรอบของเขา นะ มีคุณออยเมทัลลี่ตอนสี่ทุ่มครึ่งนะครับ โอเค ปัจจัยวันนี้มีประมาณนี้นะ ทีนี้ ปัจจัยอื่นมีอีกไหม ก็ติดตามกันหน่อยแล้วกันนะครับ วันศุกร์นี้ทางสภาสหรัฐนะครับ ทางสภาสสนะอ่ะ จะมีการโหวตร่างอนุมัตินะครับ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับ แพ็กเกจกระตุ้นออกมา ทีนี้ผ่านแล้ว สมมุติว่าผ่านนะ ก็ยังไม่จบก็ต้องไปสู่สภาสูงต่อซีเนตสวอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็ถ้าผ่านเนี่ยโอกาสมันก็จะเร็วขึ้นละนะครับ พอไม่น่าติดเลยละสภาสูงก็เดโมแครตครองอยู่แล้วนะครับ อ่ะก็ถ้าออกมาจริงๆก็ส่งเสริมเศรษฐกิจนะครับมุมมองประชาชนโควิดก็เริ่มลดลงตัวเลขไม่ค่อยพุ่งวัคซีนก็มากระตุ้นเศรษฐกิจก็มาอ่ะก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจสหรัฐจะกลับมาดีอ่ะแต่เงินเฟ้อแน่นอนกดดันดอลลาร์นะครับ เพราะงั้นคนก็อาจจะย้ายเงินมาอยู่ในสินทรัพย์อื่นว่ากันไปในอนาคตโอเคพูดกันมาสักยืดยาวนะวันนี้ Daily Brief Signal นะมีสามคู่ทองคำแนะนำ Wait and See อี ยู มอง Buy บี ที ซี มอง Buy เก็บสั้นไปดูกราฟกัน บี ที ซี ขอผ่านเลยนะเพราะว่าเราพูดกันตอนต้นคลิปไปละมาดูกันที่ อี ยู ต่อ อี ยู เนี่ยถามว่าทำไมมอง Buy นะก็ต้องบอกว่าไม่แน่ ยู เอส ดอลลาร์วันนี้อาจจะมีโอกาสเด้งขึ้นนิดหนึ่งก็ได้เนื่องจากมาอยู่โซนด้านล่างโซนประมาณ เก้าสิบจุดศูนย์ นะครับอาจจะเด้งก็ได้แต่ก็ไม่แน่ว่าลงต่อได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆทิศทาง ยู เอส ดี วันนี้ให้น้ำหนักแบบว่าออกแนวต้องรอดูเลือกทาง พอเป็นอย่างนี้นะถามว่าแล้ว อี ยู ยังไงเนี่ย อี ยู ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ อี ยู เนี่ยเมื่อนานมาแล้วเนาะที่เขามีการทะลุ trend line ไปแล้วเขาก็มีการย้อนกลับมาทดสอบและขึ้นต่อและก็เมื่อวานนะครับ ก็ยังไม่ลงมานะครับยังอยู่ในโซนที่เป็นโซนขาขึ้นที่สวยอยู่เพราะฉะนั้นถ้าไม่หลุด หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสองหนึ่งสองสี่หนึ่ง จนถึง หนึ่งจุดสองหนึ่งหนึ่ง สามสาม เนี่ย ก็มองว่าราคายังน่าสนใจ buy นะครับที่จะกราฟจะมีโอกาสเด้งขึ้นไปอีก นะเนื่องจาก อาร์ เอส ไอ ต่างๆก็ยังคงเสริมส่งน่าสนใจนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเป้าอยู่ไหนล่ะถ้าเราจะ buy ก็คืออาจจะรอกราฟย้อนลงมาก่อนนะครับ buy โซนล่างเป้าไปปิดนะครับเป้าแรกเลยคือ high เดิม หนึ่งจุดสองหนึ่งเจ็ดเก้าห้า จนถึง หนึ่งจุดสองสองหนึ่งหกสอง ที่สูงขึ้นไปนะครับนี่คือ อี ยู นะ ต่อมาทองคำนะครับทองคำ ปิดท้ายที่ทองคำนะทำไมมอง wait and see จริงๆต้องบอกว่าเราเคยได้ให้เป้าไปนะผมพูดไปนานแล้วเนาะหนึ่งเจ็ดหกห้าจนถึงหนึ่งเจ็ดหกศูนย์โซนวัดใจ แล้ววัดใจกันแล้วก็ปรากฏว่าเด้งขึ้นมาพอเด้งขึ้นมาก็มองว่าจะมาถึง หนึ่งพันแปดร้อย จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า กราฟก็มาถึงจริงๆและตอนนี้กำลัง sideway อยู่ในโซนนี้นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเราจะไปเลือกทางกันตอนไหนนะครับมุมมองนะ ขาลงก็ยังมีแรงกดดันขาซื้อก็ยังอยากจะมองว่าขึ้น เพราะฉะนั้นก็มาถึงจุดที่เป็นโซนที่ต้องสู้กันหน่อยระหว่างราคา buy กับ sell นะตอนนี้ เพราะฉะนั้นน่าจะไปวัดใจกันจริงๆตรงที่ประมาณโซนเหนือหนึ่งแปดหนึ่งห้าขึ้นไปจนถึงหนึ่งแปดสองเจ็ดโซนนี้นะครับน่าจะวัดกันตรงนี้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะ buy เก็บสั้นก็เป็นไปได้นะแต่ก็ยังมีความเสี่ยงที่โอกาสจะโดนตบลงมา ในระยะสั้นได้เหมือนกันดังนั้นจึงนะครับมองว่า wait and see ปลอดภัยสุดแต่สำหรับนักลงทุนที่อยากจะมอง buy ขึ้นไปเก็บสั้นๆก่อนเพราะว่าไปวัดใจกันโซนบนก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับไม่ได้แนะนำขนาดนั้นอ่ะให้เป็นมุมมองไว้แล้วกัน โอเค นะสามคู่ทอง อี ยู บี ที ซี นะครับ วันนี้อ่ะดูกันชัดๆอีกที และเช่นเคยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะ ช่องทางติดตาม ZFX Thailand ทั้ง Facebook และก็ YouTube ถ้าเป็น YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปของเราในทุกๆวันเลย โอเค วันนี้ก็จะมีเพียงประมาณเท่านี้นะครับ ก็ยังไงขอให้ทุกคนนะครับระมัดระวังในการลงทุนละกัน จะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ คู่บอลโดนลากสูงได้นะครับ ถ้าเราไม่มี money management เราก็อาจจะล้างพอร์ตไปแล้ว หรือถ้าเราไม่มีจุด stop loss ในใจก็อาจจะล้างพอร์ตอีกเช่นเดียวกันนะครับ Bitcoin เองมีโอกาสเข้าก็จริง แต่ก็ต้องระมัดระวังการเบี่ยงความผันผวนอย่างสูงนะครับ ทองคำใจเย็นๆรอก่อน โอเค วันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ไปแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีในการลงทุนมี money management เสมอ อย่า overtrade ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ